หกสิบกล่องครับผม Spring สองพันยี่สิบห้า Hero Hot ทารอนไกมินเริ่มสามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีครับ พอมิล่า ว้า X Ambient Effects มีกี่กล่องหนึ่งสองสามสิบสองรอบสิบสองมูต้ามีร่างแปลงร่างด้วยนะ มาซี่นาจา โอ้โหสแนปไฟ มาเป็นกิงกาโว้ อีสาวค้อนเพลิงสเปดเบเกอร์นี่มีทุกเกือบทุกกล่องกับ พี เอ เนี่ย ต้องมี อ๋อ นี่ไง แถมโมเดล Persona ด้วย ถ้าใครยังไม่มี อันนี้ก็แอนติเมตแอนติเมตสาวเนี่ยใครยังไม่มีแอนติเมตสาวก็มีแถมต่อ เอาเรื่องฮัสกาจีจาร์ด อินวอเกอร์เด็ก ใครยังไม่มีก็มีนะ แถมท่าทอนด้วยเหรอ ฟอสเวตเป็นจินนินจาโอ้ แถมดีจัง กล่องนี้แอบสวยเนี่ยลูน่า โอ้ เนโค X เพิ่งได้ไป เออร์เชเกอร์ มี custom effect ด้วย มีสองสไตล์ด้วย เอาแขนออกข้างหนึ่ง ไม่รู้ใส่กับเซตไหนสวยนะ เอฟเฟกต์นี่คืออะไร เอเอเอ stun พื้นเหรอ โอ้ยโห ซุงทองราคาตกปะเนี่ย เอฟเฟกต์เนี่ย บูเชอร์ ถ้าทันโคตรเท่เลย เออ ใส่เอฟเฟกต์ไว้เลย โคตรปั่น ไม่หยุดด้วย ไลออนนี่คือน่าจะระดับอาคาน่าเลยใช่ไหม ฉีด ulti แบบปีศาจลาย ดูดูรุนแรง แล้วมันบักเสียงเพลงไหม ล้างตู้ไปก่อนแล้วกันรอบแรก ก็ต้องรอร่าง persona ของไลออน ถ้าได้ไลออนสักสองตัวก็ดีนะ หกสิบกล่อง รอบแรกไม่ล้างตู้โอเครอบแรกน่าจะติด rare สักติด rare สักสองตัวไม่ก็ถ้าโชคดีก็ very rare ด้วย เพราะตัวหารมันเยอะ rate มันลดลงเรื่อยๆไม่ได้นี่คือบาปมากอ่ะอันนี้ข้ามเลยก็เลย ได้แล้วเนี่ย ปึ้ม เฮ้ยเกือบ นึกว่าจะมาเลย ได้แล้ว ได้แล้ว นั่นไง Butcher W เราตอนพาเพื่อนมาเป็น Earthshaker เออ Earthshaker หายไวว่ะ ยักยอกของเนี่ยว่ะ นี่ก็ซับด้วยเหรอ มันต้องล้างตู้ซับอยู่แล้ว เฮ้ยไลออนมันออก late ท้ายบ่อยดีกว่า มาครับ Earthshaker โอ้ย Earthshaker หน่อยเร็ว โอ้ Earthshaker ไปเลยว่ะน่าออกตัวท้ายวะเนี่ย เกเบน โอ้ ล้างตู้ไม่ได้ Earthshaker ได้ไงวะ มาแล้วเนี่ย Earthshaker เนี่ย ภาพมันมาแล้ว ฟึบ สวยงามครับผม ขอบคุณมาก เดี๋ยวรอ Sand King ออก Sand King สามตัวแล้วก็ไลออนสองตัว ทีเด็ดเลย ถ้าไม่มีก็ skip ไปเลยครับ เพื่อความเร้าใจ ของนี้มี gem ป่ะลุ้นอยู่ฮะไปติดคอร์สดอนเบเกอร์ไปติดดาบ พี เอ ก็ดีอยู่กับแอนติเมต เอาเรื่องเลยน่าจะแพงเบิ่ม ติดเอฟเฟกต์อาวุธนี่ดีเลย ฟึบ แถมมาเลยหลายๆตัวเลย เฮ้ย Sand King เหรอวะเนี่ย ฮึบอืมนึกว่าจะออกไว Sand King ถ้ามันมาไม่ได้ ไลออนออกก่อน Sand King นี่ฮาออกก่อนเออเชเกอร์ มาว่ะ อืม ไม้เสียว Sand King โอ้ Sand King มาละ โอ้โหไม่มาดึงไม่ขึ้นว่ะมาหลายรอบแล้ว Sand King ไปไวเกิน ไม่ได้ลุ้นเลย สองตัวสุดท้ายครับก่อนเปลี่ยนตู้ โอ้ได้ Earthshaker ก่อนเหรอ โอ้โหเหนียวจัด Sand King แล้วล่ะ จับไว้ก่อน เดี๋ยวหาย โอ้ไปเลยไม่ต้องลุ้นละ Sand King อยู่ไหน Sand King อยู่กับฉันก่อนไปเอออย่างเงี้ยแหละสั่งได้ดังใจติดเอฟเฟกต์ อยากรู้ว่าติดเอฟเฟกต์หรือเปล่ากล่องนี้มันมีข้อมูลไหมมันติดเอฟเฟกต์หรือเปล่า Earthshaker ต่อเนี่ยจับไว้ก่อนเดี๋ยวหาย โอ้โหหายเลยไม่ต้องลุ้นละ มาแล้วลูกจ๋า Butcher ออกบ่อยนะ Butcher ได้ไปสามตัวแล้วแต่ Earthshaker ออกตัวเดียวคืออะไรวะเนี่ย ผมขอดู rate Sand King ก่อน rate เท่าไหร่มันออกยาก โอ้ยากอยู่นะเอาจริงเปิดไปเท่าไหร่เมื่อกี้ ยี่สิบกว่ากล่องอ่ะถึงจะได้ rate เจ็ดอ่ะหนึ่งต่อสิบก็ยากแล้วมันทูเพียวไงไลออนหนึ่งต่อสิบโอ้ไลออนยิ่งยากกว่าเฮียไลออนยากจัดเลยเปิดไปสามสิบกล่องยังเหลือแค่หนึ่งจุดสามสิบเองหนึ่งต่อสามสิบ Earthshaker หนึ่งต่อสี่ก็ยังไม่ออกกูจะอ้วก กด skip แล้วมันมาแล้วเชื่อป่ะปึ้ง ไปเฮียแล้ว กด skip แล้วมันมาเลยเนี่ย ไลออนออกก่อน โอ้ไลออนออกก่อน ออกก่อน Earthshaker ที่ rate หนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสี่ถือว่าเร็วเลยนะเนี่ย เนี่ยไลออนไลออนเสร็จปุ๊บ Earthshaker ต่อเลย ภาพมันมาละเฮ้ย Earthshaker หายอะไรวะเนี่ย ตัวสุดท้ายเลย Earthshaker ดิ ไม่ไม่ combo วะรอบนี้ ได้ปัดอีกแล้วเหรอ โอ้โห ไม่ combo เลยวะ Earthshaker ปิดตู้ โอ้ อะไรคือ Earthshaker ไม่ออกวะ bug วะเนี่ย ปัดโดนไปสี่ตัวแล้วไปแอค Earthshaker งงแล้วเนี่ย โอ้โห หายก่อนเพื่อนอีกโอ้ถ้าได้ไลออนสองตัวนี่ทีเด็ดเลยวะ Earthshaker มันจะหลุดแบบสุด rate เนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งจุดเก้าเนี่ยมันแทบจะกล่องต่อกล่องแล้วเนี่ย พ่อมึงบาปจัด Earthshaker อ่ะ แค่นั้นแหละ อย่าให้มันเรียกยากสั่งก็ต้องมาเว้ยเพิ่งได้สองตัวเหรอแต่ได้ไลออนออกไวนี่คือแปลกจัดเลยวะเพราะไลออน ไลออนหกสิบกล่องเนี่ยถ้าได้สองตัวนี่ถือว่าเกินเบอร์แล้ว แต่ว่าออกไวจริงนะ เพราะว่า rate มันโหดมากเลยไลออนเนี่ยมันยัด rate มาแบบเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าจะไปสุดอยู่ที่ rate เท่าไหร่หนึ่งจุดหนึ่งต่อสี่สิบเก้าก็โคตรน้อยนะหนึ่งต่อสี่สิบเก้าโคตรน้อยเลย ถ้ามันหายหมดก็ skip ไปครับเฮ้ยอืม มันมาทำให้ตกใจถ้า Sand King อีกตัวก็ได้นะ ไม่ได้ลุ้น Sand King ไม่เข้า โอ้โห กล่องนี้ rate แอบโหดร้ายอยู่นะเนี่ย Sand King โอ้โหได้แค่ลุ้น ไม่ได้จับแขน ไลออนไม่ได้จับอีกแล้ว Sand King เออ ภาพมันมา เรารู้ไลออนอย่างเดียวแล้ว ไม่ได้ ฮึบ อืมมันแถมเยอะว่ะ เหลือเก้ากล่องไว้ กับไลออน หนึ่งต่อร้อยห้ามันจะสูตรนี้หนึ่งต่อสี่เก้าระหว่างนี่แหละต้องได้ไลออนแล้วแหละปิดฉากแบบสวยๆ skip โชว์ ไม่ได้ สายว่าดึงแบบทีเผลอ ถ้าไลออนหายนี่กด skip เลย เฮ้ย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  มาให้เสียวอย่างเดียวเลย เฮ้ยโอ้โหมา ถ้าไลออนหายนี่เสียวอย่างเดียวแล้ว โอ้ยากยากยากใกล้จะหมดแล้วมั้งเนี่ย สี่กล่อง โอ้โห สามกล่อง ไปตัวแรกเลย โอ้โหตัวสุดท้ายวะ ไม่ ยากเย็นสุดเหลือเกิน ผลประกอบการอะไร Butcher ห้า Earthshaker สาม Sand King สอง Lion หนึ่ง โอเค ไม่ได้แย่ ถือว่ากลมกล่อม W W ของแท้เอาไว้เจอกันกล่องหน้าครับพี่ชายในเจล สุดยอดแล้ววันนี้ W